สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ก็จะมาส่องโมเมนต์คู่บอสโนอึล อี พี สองค่ะ เย้ บอกเลยว่าคู่นี้เราเคยส่องโมเมนต์กันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งนัทก็รู้จักคู่นี้อยู่แล้ว แล้วก็เห็นโมเมนต์แบบว่าเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้มาอัปเดตกันสักหน่อย เพราะว่าห่างหายน้องไปนานเหมือนกันนะคะ โอเคแต่เออแต่คลิปเนี้ยนัทบอกเลยว่ามันก็คงมีเก่าใหม่ผสมกันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปซ้ำกับ อี พี หนึ่งไหมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราลืมไปหมดแล้วว่า อี พี หนึ่งเราดูอะไรไปบ้างนะคะทุกคน แต่งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วค่อยมามอยถ่ายคลิปค่ะ ไอ้ยา
ตั้งแต่ผ่านคืนนั้นในวันสงกรานต์มาคุณลุกผมหนักเลยนะเนี่ย
โน โนอึนแกมีพิราบสุดๆ
他说到底到底这个宋干节到底是 <laughs> 做了什么？
แก้ข่าวแก้ข่าว
怎么回事？
คืนนั้นวันสงกรานต์
嗯，
แก้อะไร <laughs> มีอะไรให้แก้ ไม่มี
有什么要改的吗？
ว้าว โมเมนต์ใหม่ๆอย่างช่วงโนอึลผมดำอะไรอย่างเงี้ยนะจะยังไม่ค่อยได้เห็นนะทุกคนยังไม่ค่อยได้ดู
ได้กี่ที
เนี่ยมันเหลือห้าทีแบ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เอามาเดี๋ยวช่วย save มาเร็ว
ได้
นี่ โอ๊ย สงสารอะ
ไป ไป
ยกขึ้นก็คือเก่งแล้ว
เป็นไงทำได้
แก
ตาแดง
สามารถคุณหน่อยเหงื่อออกแบบเป็นเป็นแบบเห็นเลย
แล้วหูแดง
ไอ้มากพี่ผลักนะเว้ย พี่ไม่ผลักครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผลักเอง
เออ
นี่ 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 เพราะฉันเป็นแต่บูมเมอแรง นี่เดี๋ยวจากสภาไปไหนอ่ะ เป็นงานละคร
<laughs> ว้าว คือโฟกัสที่เขาแบบว่าเกาะแขนกันนะ แต่อยากรู้เลยว่าบนเวทีมีอะไร
มันเป็นอะไรของมัน อะไร มันเป็นอะไรของมัน เป็นคนเท่ เท่ยัง
เมียได้ทั้งวัน เพราะฉันชอบเธอเข้าแล้วไง ชีวิตของฉันมันดีตอน
อ๋อเขาจะมีซีรีส์ด้วยกันด้วยนี่ใช่ไหมทุกคน
ก็เพิ่งรู้ว่าชอบเธอแค่ไหนนะครับฝากด้วยนะครับแสดงว่าเพิ่งรู้เพิ่งรู้ตัว เดี๋ยวยูต้องไปดูตรงยูยูต้องไปดูเนื้อเพลงนะ
อ๋อยูต้องไปดูเนื้อ
ไม่ต้องดูหรอกรู้ว่าแต่งให้ใคร อ่าก็นั่นแหละก็
ว้าว
ชวนเธอเป็นร้านเหล้าคงไม่เหมาะสม
อยู่ได้ มีใจก็พูดอีโท วิน้องอึนพิมพ์เองด้วยนะ
จริงนะ น่ารักดี
ถ่ายอยู่แล้วมันดุกดิกดุกดิกจังเลยอะ
อันนี้อันนี้เขาหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวหรืออะไร เออ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมนุษย์เราเป็นมนุษย์ปุถุชน
ใช่
แต่ไปเปลี่ยนชุดก่อนมนุษย์อะตอนนี้
ถ่ายผมนั่งยืนถ่ายมัน ใส่ผมยิ้มตามเลยเมื่อกี้ทุกคน จริงๆนะ จริงๆเนี่ยลองไปยืนถ่ายดูเนี่ย
ไม่ ไม่ได้มีใครว่าอะไรเลย
บอสโนอึลลุคนี้คือเข้าดีนะ
อ่ะแล้วงุ้ยแบบในเมื่อกี้ในเทสที่ถ่ายให้ดู
พี่นักศึกษากับน้องนักเรียนเหรอ
โอแมนจัด
แมนเกินอะ
แมนจัด
อะไรวะน่ะ
หรือน้องนักศึกษา คนนั้นมองไม่ทัน เอา ไอ้ยา
อะไรนะพี่บอส เฮ้ยเขาจูบผมหมอ
จุกผม
เมื่อกี้เราไปจูบเขาทำไม
ตามบทตามบท
ใช่หรือเปล่า มีคนฟ้องว่าโดนจูบ
จุ๊บ
น้องอึนลุคนี้คือหวาน
บทก็เขียนมาอย่างนั้นเล่นอย่างนั้น
อยากจะไปกลางบทดูเลยว่าใช่หรือเปล่า
จะไปแบบนอกบททำไม ผมไม่ใช่น้องฟอร์ดนะ
เออ
ไอ้ยา ไอ้ยา
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got got me so gone. It ain't my fault I'm not even unknown. It ain't my fault you keep turning me on.
Oh, kalma.
โอ้
Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
โอ้
Mm, kalma.
เออ โอ้ มีวงด้วยค่ะ เจอมุมนี้เข้าไปยิ่งเขินนะแกบ้าชิง อ๋อเออ
โอเค
เป็นคลิปเดียวกับอันนั้นที่เราเห็นแต่ว่าคนละมุมไงทุกคน
มีกฎอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง สบตาพี่ ข้อที่สอง ห้ามหลบตาพี่ และข้อที่สามห้ามกระพริบตา
ทำไมมุมนี้นัดว่าเสียงดังกว่าเนาะ
ทำได้ไหม ทำไม่ได้ แต่จะทำให้ทำไหม มา
ไม่ละคือชอบสติกเกอร์ที่แฟนคลับใส่ด้านล่าง
รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆพี่รักเรนนะครับ โอ้ คัตโต
ไอคลิปนี้ดีอ่ะ
She been my queen since we were sixteen.
อุ้ย
We want the same things, we dream the same dreams. Alright. Alright. I got it all, cause she is the one.
ดี
Her
คลิปนี้ คือใช่เลย
love her dad.
I love
ค่าสั่งอาหาร ค่าสั่งอาหารนะคะ
สองพันยี่สิบสองกับสองพันยี่สิบสี่
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องคล้องคอกันสั่งอาหาร อ๋อ คือจะวางเมนู เออ จะหยิบทิชชงทิชชู่อ๋อ หยิบหยิบเมนู ถ้าหยิบเมนู
<laughs>
บอกว่า ตัวเราตัวเราเอาน้ำจิ้มมาด้วย
อืม
นั่นก็
มีฝั่งโนอึลมองบ้างไหมอ่ะ อยากเห็นเลยอ่ะ เขินแทนโนอึลเลยอ่ะ
คนเดียวที่เธอจะมองได้ไหม อย่าทำตัวแบบนี้ ถ้าฉันทนไม่ไหวจะทำอย่างไร
คู่นี้เขาร้องเพลงเพราะอ่ะทุกคน เอ้าจบแล้วทุกคน จบด้วยสายตาเย้ายวนให้อยากดูต่อแล้วก็จากไป น่ารักมาก บอกเลยว่าคือช่วงนี้นะก็ไม่ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะคะ แต่เห็นผ่านฟีดบ้างแหละ แต่แบบว่าไม่ได้ดูจริงจังไง คลิปนี้ก็เหมือนแบบมาอัปเดต ซึ่งก็คือน่ารักเหมือนเดิม คือนัทอะน่าจะเคยพูดใน อี พี หนึ่งว่านัทอะจะชอบบอสในความที่เขาดูแบบหล่อ ดูแบบว่าเทพบุตรแต่แบบจับต้องได้อะคือเขาจะไม่มีความหยิ่ง ไม่มีความแบบเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักเข้าถึงแฟนคลับได้ และยิ่งตอนแบบอยู่กับโนอึลก็คือแบบมีความแกล้งมีความทะเลนบางอย่างอะซึ่งนัทชอบมุมนั้นมาก เวลาเขาอยู่ด้วยกัน ส่วนโนอึลอะคือแบบว่าเหมือนการ์ตูนอะทุกคนเหมือนแบบมังงะเหมือนความแบบเป็นญี่ปุ่นที่แบบถูกสร้างมา คือทำสีผมไหนก็รอดคือน่ารักอะเออ แล้วพอเขามาอยู่ด้วยกันเคมีคือดีมากอะคือเขาเป็นธรรมชาติอะเขาสนิทกันใกล้ชิดกันก็คือมันธรรมชาติมากก็เลยแบบชอบค่ะ <laughs> เออก็คือถ้าอยากให้ทำ อี พี สาม อีกยังไงก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันนะคะทุกคนถ้ากระแสตอบรับดีก็จะทำเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กัน หรือว่าถ้าอยากแนะนำคู่ไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้ แต่ว่าทุกคนต้องรอหน่อยนะ ไม่ว่าจะ อี พี สาม หรือว่าคู่ที่ขอมา เพราะว่ากำลังทยอยทำให้เรื่อยๆนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า